ภพลีรัตนขจรค่ะ
ยินดีด้วยครับต่อธนภพครับ
หล่อมาก
โอ้โหเอ๊ะเป็นไรเป็นไรเป็นไร
เขิน
เชิญเลยน้องต่อนะ ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องต่อนะครับกล่าวความรู้สึกอะไรสักเล็กน้อยครับผม
สวัสดีครับ ผมต่อธนภพลีรัตนขจรนะครับ โอ้ยน่ารัก น่ารัก ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอบคุณ Kazz Award ปีนี้ด้วยนะครับผมยินดีด้วยกับ 16 ปีขอให้ปังๆตามรางวัลที่ผมได้เลยนะครับ แล้วก็ อยากขอบคุณ แฟนๆ ทุกๆ คนที่คอย support กัน อยากขอบคุณคนดูทุกๆ คนมากนะครับที่เชื่อใจแล้วก็ยังคงให้การสนับสนุนพวกเราตลอดมานะครับผมยังไงก็ ขอบคุณที่ทำให้ผมมีแรงในวันพรุ่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ รักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยค่ะ